แนวคิดพื้นฐานของการวิจัยเชิงปริมาณ อาศัยเป็นแนวคิดพื้นฐานของปฏิฐานนิยม ปฏิฐานนิยมเป็นพื้นฐานของการวิจัยเชิงปริมาณ เป็นแนวคิดพื้นฐานการวิจัยโดยการใช้วิทยาศาสตร์เป็นหลัก เราเรียกว่าการวิจัยหรือการวิจัยเชิงปริมาณ บุคคลแรกที่เสนอแนวคิดแบบปฏิฐานนิยมก็คือออกุสกอง ออกุสกองได้กำหนดปฏิฐานนิยมออกเป็นทั้งหมด เจ็ด หัวข้อด้วยกันนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ สามารถอธิบายได้แบบวิทยาศาสตร์ เป็นไปตามกฎเกณฑ์ต่างๆของธรรมชาติ ไม่ใช่เกิดจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ นี่คือแนวทางปฏิฐานนิยมของออกุสกองข้อที่หนึ่งนะคะ ข้อสองค่ะ มนุษย์สามารถที่จะรับรู้ประสบการณ์ต่างๆ ที่เกิดขึ้นในโลกได้ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆ และผลจากการรับรู้ผ่านประสาทสัมผัสต่างๆนั้น ออกุสกองเรียกว่าประสบการณ์ค่ะ ข้อสามค่ะ ความรู้ที่เชื่อถือได้คือความรู้ที่ได้จากประสบการณ์ หมายความว่าสามารถรับรู้ได้ด้วยประสาทสัมผัสต่างๆ หรือใช้เครื่องมือที่ละเอียดอ่อนวัดทางประสาทสัมผัส และยังสามารถพิสูจน์ได้ด้วยประสบการณ์